อ่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผม เดอะวินนี่ครับผมก็วันนี้ก็จะมาพูดถึง SmartTag นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ผมนะฮะ SmartTag นะครับตอนนี้ก็คือเขาเขาทำการเปิดยังไม่เปิดตัวนะเดี๋ยวเขาจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบเก้าป่ะ เดี๋ยวขอเช็ควันอีกทีหนึ่ง ยี่สิบเก้า มกรานะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ น่าซื้อและน่าจับจองมากในราคาราวๆประมาณ เก้าร้อย บาทไทยนะครับ หนึ่งชิ้นก็คือ เก้าร้อย บาทไทย นะครับ มีให้เลือกสี่สีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพสีให้ดูด้วยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำไมต้องเลือกซื้อ SmartTag ของ Samsung ครับ เพราะว่าเวลาคุณหาของอะไรเนี่ย ก็ต้อง เอ้ย บางคนเนี่ยแม่งมันหายากใช่ป่ะครับ ก็ต้องมี SmartTag ตรงนี้ในการห้อยไว้ เวลาตามหาเนี่ยจะได้ง่ายขึ้น เพียงคุณหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็กดไฟล์ SmartTag ที่คุณติดกับอุปกรณ์นั้นไว้นะครับ แล้วก็มันก็จะเจอ ง่ายมากขึ้นครับผม อ่า แล้วมันก็เรามาต่อกันนะครับ อันนี้คือผมเข้ามาในเว็บ Samsung นะครับ ในต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ก็เขาเปิด Pre-order อยู่นะครับ เปิด Pre-order อยู่ในสีของเขาก็คือสีดำ โอเค ในราคา สามสิบ เหรียญ ดอลลาร์นะครับ ก็ราวๆประมาณ เก้าร้อย บาทไทยครับ สมมติเรา สามสิบคูณสามสิบ ก็ เก้าร้อย แล้วเนาะ อ่า ตีซะว่า พันหนึ่ง แล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เขาสั่ง เขามี Pre-order เป็นสีดำก่อนนะ เพราะว่าเป็นสีพื้นฐานนะครับ ส่วนสีอื่นๆอีกสี สี สีอะไรนะ สีชมพูป่ะ ผมจำความไม่ผิดนะ สีน้ำเงินเข้มอะไรประมาณนี้ครับ คร่าวๆนะครับผม อ่า อันนี้คือด้านหน้าด้านหลังนะครับผม อันนี้คือรูสายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ครับผม ในการชาร์จนะครับ อ่าฮะ ซึ่งระบบที่รองรับใน เอ่อ SmartTag นะจะมีทั้ง เอ่อ มันมีบางรุ่นนะครับที่รองรับ ต้องเป็นโทรศัพท์ที่ แพงๆสักนิดนึงนะครับ เช่น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra นะครับ หรือ เอส ยี่สิบ ก็ได้ครับ หรือว่า iPhone สิบเอ็ด หรือว่า iPhone สิบสอง ก็ได้เช่นกันครับ โอเค เรามาดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็อันนี้คือห้อยสำหรับกระเป๋าที่คุณเดินทางก็ได้ครับผม เวลาคุณ ขึ้นเครื่องไปที่ไหนนะครับ ก็ เอาไอ้ SmartTag นี้ติดไว้ในกระเป๋านะครับผม จะได้รู้ว่ากระเป๋าของคุณได้โหลดขึ้นเครื่องมาแล้วหรือยัง อะไรประมาณนี้ครับผม นี่คือดีมากครับผม แต่ว่ามันมีข้อจำกัดก็คือโทรศัพท์ที่รองรับไอ้ SmartTag ตัวนี้นะครับ มีน้อยมาก เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัว เอ้ย มันยังไม่เปิดตัว อันนี้มัน มันจะเปิดตัว ยี่สิบเก้า อ่ะ เหมือนจะเปิดขาย เออ ประมาณนั้นครับผม แล้วคือวันนี้ก็ทำการรีวิวจบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อยากให้ผมรีวิวต่อก็อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ